สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับปีตกสิณหรือการเพ่งกสิณที่เป็นสีเหลือง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกสิณกรรมฐานสิบกองที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ การปฏิบัติเริ่มจากการหาวัตถุสีเหลืองมาใช้เป็นเครื่องเพ่ง อาจเป็นดอกไม้สีเหลือง หรือแผ่นวงกลมที่ทาสีเหลือง จากนั้นให้เพ่งอย่างสงบ จนภาพสีเหลืองนั้นติดตา แม้ลักตาก็ยังมองเห็นได้ ภาพที่เห็นขณะลืมตา เรียกว่าบริกรรมนิมิต เมื่อหลับตาแล้วภาพยังปรากฏ เรียกว่าอุคหนิมิต และเมื่อภาพคมชัดบริสุทธิ์จนเหมือนดวงแก้ว เรียกว่าปฏิภาคนิมิต ซึ่งเป็นสัญญาณว่าจิตเริ่มเข้าถึงฌานคำบริกรรมที่ใช้กับปีตกสิณคือ ปีตกสิณนังท่องพร้อมกับการเพ่งก็จะช่วยประคองสมาธิได้ดียิ่งขึ้น กสิณประเภทนี้เหมาะกับผู้ที่มีโทสะจริตหรือโกรธง่าย เพราะอารมณ์ที่สงบและเป็นกลางของกสิณสีเหลือง จะช่วยข่มความโกรธให้ใจเย็นลง อานิสงส์ของการเจริญปีตกสิณได้แก่ หนึ่ง ทำให้เข้าถึงฌานสมาบัติ ตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงจตุตฌาน สอง เป็นบาทฐานให้เกิดอภิญญา เช่น การเห็นด้วยตาทิพย์ หรือการเนรมิตสีเหลือง และ สาม ทำให้จิตใจผ่องใส มั่นคง พร้อมต่อการเจริญวิปัสสนา แม้พระไตรปิฎกจะไม่ได้กล่าวถึงพระเถระรูปใดที่สำเร็จกสิณสีเหลืองโดยเฉพาะ แต่พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ผู้ที่เจริญกสิณแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือ ก็อยู่ไม่ไกลจากฌาน และปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา ดังนั้น ปีตกสิณจึงไม่ใช่เพียงการเพ่งสีเหลือง แต่เป็นเส้นทางสู่ความสงบ สมาธิและปัญญาในพระพุทธศาสนา